ก็เรียกเป็นร้านยาดอง ถึงจะ
ทีนี้
ตรงนี้เป็นร้านยาดองนะ
ครับ
เมื่อก่อนเลยเป็นร้านยาดองเนี้ยร้านยาดองตรงนี้เป็นร้านยาดองหมด เออเราก็ลงจิต เสร็จ ถึงรถซิ่งกันมันจะมาตลอดมารถตรงนี้ไม่มีไล่ที่นะ
แล้วก่อนมันมีซ่องเล่นมันไม่ไม่ได้มากกว่านี้
กับ กับผม ถึงกับปีกับรถออกมาปั๊บถึงกับปีอยู่ตรงนี้ปีนักกีฬาตรงนี้ แต่เราปั๊บถึงรถมันก็วิ่งมากลับมาตลอด แต่ว่าก่อนหน้านี้ ก่อนที่เป็นรถทิ้งตรงนี้ มันมันมีประวัติมาว่า มันต่างแข่งขันกัน
อ๋อ
ถึงกับเกิดเป็นเรื่องว่า มันเป็นว่ามันเรือ มันทำว่า คนที่มา ก็ไม่ได้รถซิ่งต้องไม่ตรงนี้
อ๋อ
อ่าอันคือแต่เล็กอันคือแต่เล็ก
ความหมาย
ถึงวันนั้นนั้นไอ้บ่าววันนั้นนั้น มันขับรถเอ็นเอสอาร์
อี
อ่าถึง
เวลาดูว่าร้องยังไง
กับ ถึงก็มาจอดรถตรงนี้ กาพอวันศุกร์พอวันโจปั๊บทุกคนมานั่งเล่นกันหมด
อืม อ่ามันถูกคือทุกคนเรา
อ่าวันโจทุกคนมานั่งเล่นกันเนี่ย ถึงก็มีการโชว์เลยมีการโชว์วันไปโชว์ปั๊บ ถึงไอ้บ่าววันขับรถเอ็นเอสอาร์ สีดำ นะเอ็นอาร์สีดำ มันขับเวียนตรงนี้ขับเวียนไล่รอบเลยขับเวียนไปเวียนมาเวียนเวียนมา
แซงเพื่อนไหม
กับไม่กับมันเป็นหัวหน้าฝูงอ่ะ
อ๋อจ่าฝูง
กับเห็นหัวหน้าฝูงมันเวียนเวียนปั๊บไปตรงต้นตรงนู้น ตรงต้นต้นนู้นถึงก็ลอบไปถึงไปเติมมันที่ตรงนู้น
ปั๊มเจลอะนะ
กับเพราะตรงนี้มันจะไม่มีอะไรที่เองนะตรงนี้ตรงนี้แม่นที่
ครับครับใช่ใช่
นั่นแหละ
มันไม่มีเป็นแปดเล่นนี่ดิ
กับ
มันสี่เล่น
กับถึงบอกแล้วจากนั้นปั๊บ ปียูเล่ปนี่นะยูเล่ปั๊บ กับมันขับรถไปเวียนที่โกเมาไงถึงบ้านมันเองปั๊บ ตอนนั้นคือรถมันจอดเต็มหมดเลยนะ ก้นมาเล่นะรถก้นมาเล่เต็มหมดเลยมาเล่เต็มหมดเลยตรงนี้เล่เต็มหมดเลย
มันมันมันเป็นร่องอ่างตั้ง
กับ ถึงกับปีก็ยืนเล่ปนี่จักเดียวรถลมตรงนู้นไง
เอา
รถลมปั๊บ แต่เราไม่รู้อ่ะมันคืออะไร
อ๋อ
แต่ปียันเป็นคนเห็น
หัวลม
ว่าลมถึงเดี๋ยวมีไอ้ไรไม่รู้อ่ะกลิ้งมากลิ้งกลิ้งปั๊บ ถึงว่าเลื่อนตรงงานเลย
หลักษณะมันกลมๆมันลูกบอลลูกลาวอะไง
เลื่อนตรงงานเลยแต่ในตรงนี้ตรงนี้
ลงลงในรองไหม
เลื่อนไหนลองดูลองดู
รองนอกรองนอกรองนอก
ลองดู อ่าลองดูลองดูดูกับ
รองรองที่เป็นเท่ารองตอง
อ่าใจลง
เท่านอกเท่านอก
เป็นลองดู
อืมรองรองรองไม่ใช่รองกลางนะรองนอก
อ่าไม่ไม่ตรงนี้นะไม่ตรงนี้ลองดู
รองนอกรองที่เป็นเท่านู้นเท่าไป
อ่า ปั๊บ
เอ็นปาบเลย
ถึงว่า ปีก็ยืนกับปีถึงก็ อ่าน้องบ้าปี
ลองก๊อก ลองก๊อก
ถึงปีว่าอ่ะ ไม่รู้อะไรเกี่ยวเป็นหมวกกันน็อก
อ่า
เกี่ยวเป็นหมวกกันน็อกตักเดียวปั๊บ
ถึงว่างไปเลย
ตุกคนรถ ถึงเราเรารักกลัวไอ้รถที่มันตามมา อีมาเยอะไปบ่าวนี่
อ๋อหมอว่ารถมันล้มลง
เออพอพอมันพอมันลงปั๊บมันกลิ้งมาเลยกลิ้งปั๊บมันเดี๋ยวมันเนี่ยปุ๊บ
โอ้นอนง่ายเลย
อ่าโยนไปปั๊บถึง
ยา
ถึงไม่รู้เลยกลิ้งกลิ้งลงไป
ไอ้ยา
ถึงไปเหยียดว่าอ่ะตัวเดียวไม่รู้ใกล้มา ตัวเดียวโบ๊ะไอ้โบ๊ะตำลังเป็นฟุ้งเกี่ยไม่เหยียบ
ครับกาข้าวไปเลยว่างดี
อ่า ถึงจะพอตัวเดียวอ่านปั๊บหลบมันโจรโจรปั๊บมันก็หายไปหายไปไปปั๊บ
อืม
ถึงไปก็เดินไป เดินไปปั๊บพอเดินไป พอเลยปั๊บ ไอ้ก็
ร่างไม้วัวเลย
เออก็มันไอ้ไอ้เรือมันชี้อยู่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดอยู่บนนี้
ไอ้
ถึงกาปีกาถามมา ทุกคนถามมาเออแล้ว วัวมันไปไหนปีกาจี้มาเลยวะนี่อยู่ตรงนี้
ซึ่งก้อยคนหยิบวัวไปลงก๊อก
คนเหยียบเกลือโลกกิจ โลกกิจอยู่นั่งไหนคุย
อ๋อ
ร้านขายอะตรงนี้
ครับ ซึ่งน้อยกูไปได้ตอนนั้นมาแล้ว
ไม่มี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 โลกกิจมาเลย
โอ้ยง่ายมากมั้งนะ
ไม่มี มายิบมันเลยยิบ ถึงแกมายิบตรงนี้ตรงตรงนี้มันเป็น อ่าก็เรียก
คือวัวดัวดัวมามกกันนอกเลยนะ
ไม่มีแกยิบไปเลยยิบยิบถึงไปถึงไปตั้งไปเลยไปตั้งไปเลย
ไอ้ยา
เนี่ยยิบยิบไปตั้งมันเลย
เอ็นปาบเลยวะเบี้ย
ตั้งเลย ยิบไปถึงไปตั้งเลยตั้งตึกเลย
ครับ
ไปตั้ง ไปตั้งตรงนั้นเลยตั้งตึกมานี่เลยไม่มีแท้ลิงเลย
ไม่มีนะซึ่ง
ไม่มีเดี๋ยวแท้ลิงได้ปือ
ซึ่งมัน ซึ่งตอนต่อมันมาจากไหนคิดว่าความหมาย
กับพี่ไม่รู้แต่ว่าตรงนั้นไม่มีรถจอดเต็มเจ้าหมดเลยถึงมันมีรถกระบะคันนึงเปิดประตูออกมาโลกก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
ว่า
นี่จากการจากการที่ว่าตั้งเกณฑ์
ว่ามัน มันมันมีปัญหามันเบือพี่ก็ไม่รู้กับ
จากการที่ตั้งเกณฑ์
มันมันอยู่เล่นนู่นมันมันอยู่ฟังนู่น เดี๋ยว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 เดินไปได้ไหมนี่มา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 
ได้อยู่ได้อยู่
นี่นี่นี่พี่บอยจัดจีนเลยนี่ ไอ้ไอ้ตำนานเลย
จริงจริงจริงนี่ตำนาน
เล็กนวล นี่
ตำนานครับคืนนี้เรามีตำนานนะ ไอ้นู้นก็ไฟขาวแดงมาพอดี
ปึ๊กหนูปั๊มใช่ไหม อ่า ถึงหัวมันลื่น นู่นแต่ ใต้นี่ ลื่นไหนนั่นเลยลื่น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 กลิ้งไปเลยนี่
อ๋อ
ลื่นลงไหนนี่ไง
มันเล่นลงมารองงูใช่ไหม
กลับ
ไม่ใช่รองนี่ที่แต่ไม่คนไม่มีที่รองนี่
กลับ หนูปั๊มใช่ไหม
กับ
<coughs> หนูปั๊ม
อือหือชัดเจนอย่างนี้
นู่นตอนนี้ไม่มี ไม่มีที่ที่นู่นไหนที่นี่นะ
อืม ซึ่งก็หยิบยิ้วไปต่อเลย
ล่วงกิจเนี่ยได้เลยล่วงกิจคนน้องไหนคุยหยิบหิ้วไปถึงไปต่อเลย ไปต่อไปต่อหัวได้เลย ตัว
ซึ่งตอนนั้นกูไปเล็กก็ไม่มี
ตัวเหลือมันปรุง ไม่มีเหลือมันปรุงปุ๊บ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 ออกเลย
ซึ่งก็มาเก็บศพลง
กับไม่อันมาในทีหลัง
อ๋อครูไปเพิ่งมา
แต่เรียกันคนบ้านเราก็ชอบปีตาย
เรื่องวันนี้
เรื่องรถติ้งก็มาเล่กันแต่เรียกัน
มันพอหลังจากงาน
ก็มาเล่กัน
พอหลังจากงาน
แล้วงานปั๊บ
เงียบไปเลย
มันเงียบไปเลย มันเงียบไปเลย
อืม นี่เป็นตำนานนะครับนะ
คือไอ้สายดาริ่งคือไม่มีตัวใดคือไม่มีกับไม่มีไม่มีไม่มี
เราต้องนึกถึงกันเลยว่าเรื่องราวความจริงอะ ความโก
นี่คือเรื่องจริงนี่คือเรื่องจริง
ความไม่ใช่โกแล้วก็เรียกว่าความยก
บอกเลยว่า สายดาริ่งในทุกนู้น
ความยกร้อยความยกร้อย
บทลพบุรีราเมก่อนหน้านี้คือไม่มีที่รถติ้งรถติ้งมาแต่เลคือ
ครับ
มันมาจากตรงนี้
ครับ
พอทุกคนจอบแต่เล็กนะทุกคนจอบไอ้มาเล่ตรงนี้
มัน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 ผมมันอย่างมาท่าน แต่ความยกร้อยก็เรียกความยกร้อย
ครับ มันมีฝีมือเพ่มาโจนแต่เล็กวันวันเสาร์วันอาทิตย์นะคนมันปะ
กับนอนกับหนัง
ถึงไอ้บ่าวเนียนวันขับรถเด็ดๆอ่าถึงวันนั้นวันเกิดมันบ่ดีกัน
อืม ครับคนเดียวไม่มีคนสอนตายได้จริง
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยไม่มีเลยแต่มันมีเรื่องใกล้ปีไม่รู้นะ มันมาวันนั้น
เหมือนเหมือนตำนานที่ว่าอ่านางสอนตายมาคอมวัวคอมวัวแล้วจึงมีผู้หญิงสอนตายมาเข้าปั๊มก็ไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นเรื่องโกหกที่ไหนเราก็ไม่รู้
อ่า มัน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 อยู่ในช่วงนี้ไหมล่ะ
เนี่ยช่วงเหตุการณ์นี้อาจจะเป็นไปได้ซึ่งเขามาต่อแรงกันต่อยอดจนกลายเป็นแปลความ
โอ้ไม้แต่เด็กฝีมือมันมีเพ่คนมากับรถตรงนี้
แต่ว่าครับคอมวัวไปถึงคนโคตรผู้หญิงโคตรโคตรหนังตอนตายแล้วถึงคอขาดเพราะว่าอาจจะตกหน้าลิงรู้สึกว่าถึงมาเข้าปั๊ม
ไม่กับไซลิงคือ
ไม่มีไม่มีใช่ไหม
ไซลิงบีตามมา ถ้ามันขาดมันขาดตั้งแต่ก่อนบดมาซิ่งเลี้ยวเลย
ครับซึ่งแต่ว่าเหตุการณ์นี้จะมีไหมมันว่าผมขับรอนตายมีผู้หญิงรอนตายผมขับนี่ผู้หญิงรอนตายผมใช่ไหมซึ่งผมขับคอมวัวซึ่งผู้หญิงรอนตายมาซึ่งจึ๊กเป็นเป็นไปได้ไหมไม่เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้หรอก
มัน เหลือตามใครใครมากาว่างได้จะลิงอ่ะ
โอ้ ไม่เลยพี่รถชิปโลรถได้มันมามันก็คาดหมดเลย
มันก็ขาดหมดเลย ไม่มีไม่มีไซลิงคือไม่มีกับอันนั้นคือไม่มีไอ้ตรงนี้ตำนานว่าไซลิงคือไม่มี
นี
ไม่มีเล่ย
เราตามรอยนะครับนะตามรอยความเป็นจริงที่สุดเนี่ยได้เป็นประวัติศาสตร์แล้วก็ได้แรงกัน
ไม่มีไม่มี
ใครมายกยอดก็เด็กยกอ่างยกความร้อยของคนมาหนังแร่แล้วซึ่งปากต่อปากมันจะแรงไปมันจะไม่ใช่ความจริงเนี่ยความจริงที่สุดครับสำหรับวันนี้
ไม่มี ไม่มีความจริงสุดคือไม่มีเข้ามา ไซลิงตรงนี้คือไม่มี
เป็นประวัติศาสตร์ของถนนซ้ายลพบุรีราเมศ
นุ่นลงไปละเมก แต่เรื่องตำนานของ
ครับ
คลองแงแต่ตรงนี้ที่เขาเป็นรถที่เงินก็คือ
อ่า
ทุกคนมาเล่นะ
ใช่
ทุกคนมาดูหมดเลยหมดเลย
ผมก็เคยมานะ
โกมีฝีมือมันหมดเลยนะ
เรามาเอารถพ่วงข้างเลยก็
กับ
คนที่พามากระตายไปเลย
ถึงตำนานที่ว่าเออตรงนี้ก็วางไส้ลิงคือไม่ไม่เป็นความจริง
เป็นไปเป็นไปไม่ได้ครับ
ไม่เป็นความจริงเลย
อ่าเป็นไปไม่ได้สรุปว่าเป็นไปไม่ได้
อันคือ ไม่เป็นความจริงไม่เป็นความจริงนั่นคือพี่ก็ลงมันไม่เป็นความจริงกับไม่เป็นความจริงเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
อ่า
จบยอดแล้วนะครับนะ ความจริงที่สุด
ใช่ครับ ครับ
ก็ข้อ
มัน
ไอ ผู
ไม่เป็นความจ้ริง
อ่าจบชีพนะครับตรงนี้ข้อซาถูกการโดยการเป็นซ่าอ่าวิทยาทานนะครับคนขับรถนะครับนะ
โอเคครับ
ให้เป็นการปลอดภัยที่สุดแล้วก็เป็นวิทยาทานให้กับทุกชีวิตในการอย่าประมาทกับการขับขี่
เนี่ยมันลงตรงนี้นี่แต่ว่านี่
นะครับ
หัวมันล้นมันกลิ้งตรงนี้ถึง
ได้
ลงลงกิดนะหยิบ หยิบไปเลยถึงไปไปต่อเลย
ทำไมอันหมวกกันน็อกกันไม่ค่อยได้กันนะ
ไม่มีไม่มีไรครับไม่มีไร
ร้อยกันร้อยกันร้อยกัน
หยิบไปถึงไปต่อเลยไปต่อปึ๊ก แต่เล็กมันเป็นต้นปูดหลักกาเลยมันอยู่ในนี้
อืม
ได้ดี ตรงนี้เป็นนาตาโรงเป็นนาตาโรง
นี่คือตีมาแหละก็ความจริงนะครับนะ
นี่คือเรื่องจริงเรื่องจริง
ตีมาแหละความจริงที่สุด
ใครมาเถียงกับปีเถียงได้เลยให้ไอ้จัดเจนเถียงได้เลย
ตอนนั้นล่วงก็ไม่ได้ทำงานที่ปั๊มเลยแต่ว่า ว่าทำอยู่เลย
ไม่ปีไม่ไม่ไม่ได้ทำมาที่ปั๊มนี่เลย
คือออกแล้ว
วันนั้น กลับ
ครับแต่ว่ามาบายใจ
ปีก็ออกจากบ้านมาถึงมามาทางลานตรงนี้มาลานตรงนี้
บายใจ บายใจบายใจ
กลับ จำได้หมดตอนนั้นวันนั้นจำได้หมดเลย
ไอ้เล่ไว้เป็นวิทยาทานนะ
เออจำได้หมดจำได้หมดคือใกล้
เป็นวิทยาทาน ครับขอบคุณพี่ล่วงมากเลยน่ารักมากเลยพี่ล่วงนะครับขอบคุณตากรองมาครับน้องทอม
ใกล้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 ที่ว่า กับ
ครับ
มันใจนะครับณวันนี้นะพี่ล่วงคอยจิตรกิจแต่ว่าผมกูอาน้องต่ออาวิทยาของปลาย
ครับผมขอบคุณครับ ครับ โอเคครับ ได้หายข้องใจนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วยกัน มันมันได้
ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับครับผม
อธิบายให้ของใจมันเป็นประวัติความลาวที่ว่าข้อเท็จจริงที่สุดครับวันนี้เป็นความจริง
ครับ ใช่ครับ โอเคขอบคุณครับ
ถ้าว่าดวงจิตวิญญาณอย่างอยู่ก็ขอไปเกิดไปอยู่ในสิ่งที่ดีครับ
เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ลงในช่องผมนะครับขอบคุณครับลงยูทูบ
อ่าครับโอเคโอเคนี่เป็นตำนาน
ขอบคุณครับ
ไม่บอยจัดเลย
เลยตรงนี้เป็นตำนานเลย
ใช่ครับ
บอยจัดบอยจัดเลย
ถนนลพบุรีราเมศนี่มัน
ปีอาจจะแรง
ใช่ครับ
มีตำนานมากมายครับ
มาวีเลยครับ
ใช่ครับขอให้ทุกคนติดตามช่องผมด้วยขอบคุณคุณครูก้อยคุณครู
แต่ว่าเราต้องแล่งความจริงกันให้มากที่สุด อ่าพี่ต่อ
คุณครูพี่ต่อนะครับผมขอบคุณมากๆครับโรงเรียนกอบการครับสวัสดีครับ
อ่า อ่าผมครับ สู้ๆครับ